กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ไปที่โทรศัพท์มือถือของค่าย realme กันบ้าง ในรุ่นของ realme C12 โทรศัพท์มือถือรุ่นประหยัดกล้องหลัง 3 ตัวพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใหญ่มหึมาถึง 6,000 มิลลิแอมป์ครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างไปรับชมกันเลย realme C12 เพิ่งเปิดตัวในประเทศอินเดียนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราไปหมาดๆเลย เป็นโทรศัพท์มือถือระดับประหยัดที่มาพร้อมกับสเปคที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่ใหญ่ถึง 6.5 นิ้ว กล้องหลัง 3 ตัว เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือก็มีมาให้ แถมด้วยจุดเด่นของแบตเตอรี่ที่ให้มาเยอะถึง 6,000 มิลลิแอมป์อีกด้วย ซึ่งทาง realme เคลมว่าสามารถ standby ได้ยาวนานถึง 2 เดือนเลยทีเดียวครับ ตัวแบตที่ใหญ่มาใหญ่จริงๆถึง 6,000 มิลลิแอมป์ครับ จุดเด่นที่น่าสนใจของตัว realme C12 นะครับ นอกเหนือจากแบตแล้วเนี่ยเขายังมีฟังก์ชันในการเป็น reverse charge เพื่อสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วย จากโทรศัพท์มือถือโดยตรง แถมทาง realme เนี่ยยังได้ทดสอบการใช้งานแบตเตอรี่นะโดยมีผลออกมาดังนี้เลย standby ได้ยาวนานถึง 57 วันครับ โทรศัพท์ได้ถึง 46 ชั่วโมง ฟังเพลง Spotify นะครับ 60 ชั่วโมง ดู YouTube 28 ชั่วโมง ใช้งาน Google Map 27 ชั่วโมง และเล่นเกมได้ถึง 10.2 ชั่วโมงเลยทีเดียว นอกจากนี้การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ก็จะถึกทนขนาดที่ realme 12 เนี่ยยังไม่มาพร้อมกับ Super Power Saving Mode ที่ทาง realme เคลมว่าเมื่อเปิดใช้งานโหมดนี้แล้วจะสามารถใช้งาน WhatsApp ได้ยาวนานถึง 107 นาที หรือ Standby ได้ยาวนานเกือบ 3 วันเลยทีเดียว แม้ว่าแบตจะเหลือเพียงแค่ 5% นะครับ กล้องก็ไม่น้อยหน้าครับ ตัวนี้จัดกล้องมาถึง 3 ตัวด้วยกันพร้อมกับระบบ AI ครับ ด้านของกล้องเลนส์หลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล บวกกับกล้องขาวดำนะครับ 2 ล้านพิกเซล และมาโคร 2 ล้านพิกเซลครับ ตัวนี้ไม่มีเลนส์ Ultra Wide ถ่ายภาพมุมกว้างมาให้นะครับ ในเรื่องของชิปเซตตัวนี้เป็น Helio G35 เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับ ตัวชิปเซตตัวนี้เจ้า Helio G35 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ โดยเทคโนโลยี Hyper Engine ที่ถูกปรับแต่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานโดยรวมเนี่ยให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือการใช้งานโดยทั่วไปก็ตามนะครับสเปคเพิ่มเติมของตัว realme C12 มาพร้อมกับ CPU GE 8320 ครับ RAM 3 GB ROM หน่วยความจำ 32 เพิ่มเมมได้ 256 GB กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล สแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่อง แบตเตอรี่ 6,000 ชาร์จเร็ว 10 วัตต์ Android 10 realme UI ครับ ตอนนี้ realme C12 นะก็ได้เปิดตัวในอินเดียเป็นที่เรียบร้อยในราคา 8,999 รูปี หรือประมาณ 3,864 บาทนะครับ โดยมีให้เลือก 2 สีคือสีเงิน Power Silver ครับ แล้วก็สีน้ำเงิน Power Blue โดยคาดการณ์ว่ารุ่นนี้จะเอาเข้ามาขายในไทยไม่นานนี้แหละ ใครที่กำลังรอโทรศัพท์มือถือราคาประหยัดพร้อมกับสเปคที่ครบๆเนี่ยก็รอลุ้นเปิดราคาในประเทศไทยได้เลย เข้ามาเปิดตัวเมื่อไหร่เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Phone. Dare to leap.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ TSMC เตรียมผลิตชิปเซตบนสถาปัตยกรรมขนาด 3 นาโนเมตรในปี 2021 หนาแน่นกว่าตัว 5 นาโนเมตร ราวๆ 70% และแรงขึ้นถึง 15% กินไฟน้อยลงถึง 30% เรียกได้ว่าประสิทธิภาพการทำงานเหนือกว่าเยอะคาดการณ์ว่าภายในสิ้นปีนี้นะครับเราน่าจะได้เห็นอุปกรณ์ IT ที่มาพร้อมกับชิปเซตบนเทคโนโลยีระดับ 5 นาโนเมตรกันมากขึ้น โดยก่อนหน้านี้นะครับ iPad Air 4 ก็เบิกตัวใช้ Apple A14 Bionic บนเทคโนโลยี 5 นาโนเมตรก่อนใครเพื่อนเลย แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าชิปเซต 5 นาโนเมตรนั้นใกล้จะตกรุ่นไปซะแล้วนะครับ เมื่อทาง TSMC ออกมาประกาศว่าพวกเขาเตรียมจะผลิตชิปเซตพื้นฐานสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตร แบบ Risk Trial นะครับ Production ในปี 2021 ก่อนจะมาพร้อมใช้งานในเชิงพาณิชย์ในปี 2022 โดยชิปเซตขนาด 3 นาโนเมตรของ TSMC จะมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตรอยู่หลายส่วนเลยทีเดียว อันดับแรกคือความหนาแน่นของการรับสัญญาณนะครับมากกว่าเดิมถึง 70% ชิปเซตแรงขึ้น 10-15% ครับกินไฟน้อยลง 25-30% ทั้งนี้ยังไม่มีรายงานนะว่าใครจะเข้ามาเป็นลูกค้าสั่งซื้อชิปเซต 3 นาโนเมตรของ TSMC แต่เชื่อว่าคงหนีไม่พ้นลูกค้ารายใหญ่อย่าง Apple MediaTek AMD แน่นอนครับ อีกทั้งรายแรกถือว่าเป็นลูกค้าของ TSMC มายาวนานนับตั้งแต่ชิปเซต Apple A10 ไปจนถึง iPhone 7 ที่เปิดตัวในปี 2016 หรือย้อนกลับไปนะครับอีก 4 ปีเลยทีเดียว ก็คือลูกค้าสำคัญของเขาก็คือ Apple นั่นแหละ นอกจากนี้ครับ TSMC ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมว่า TSMC ได้ประสบความสำเร็จในการวิจัยชิปเซต 2 นาโนเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่าในอนาคตเราคงจะได้ใช้งานตัวชิปเซตที่แรงมากยิ่งขึ้น และประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับ และถ้าหากมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับแวดวงไอทีอีก เราจะนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ นอกจากนี้เรายังมีอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นด้วยเวลา 18:30 น.ในช่อง Mascot IT by POPOB เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Apple หรือข่าวสารเกี่ยวกับ iOS ได้ในช่องนั้นเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย